เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาป้อแม่ปี้น้องพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท เสียงตี้ท่านได้ยินนี้เป๋นเสียงประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังคณะศรัทธา สาธุชนผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขณะนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง จำนวน 30 รูป ได้ออกรับบิณฑบาตเพื่อโปรดคณะศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัท ในโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปี 2563 ของมหาวิทยาลัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิต หลังจากทำวัตรเจ๊า ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทุกเจ๊า ก็จะออกรับบิณฑบาต โปรดคณะศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัท สาธุชนคนใจบุญพุทธบริษัท ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว กึ๊ดใจ๋ได้ไล่ใจ๋เติง ได้ตระได้เตรียมเกียมห้างดังดา ข้าวสารอาหารแห้ง ภัตตาหาร เพื่อร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิต เพื่อโปรดคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ไปจ๋นเถิงวันตี้ 25 ธันวาคม 2563 สาธุชนคนใจ๋บุญ ผู้ตี้มีความประสงค์ อยากจะร่วมเป๋นเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรม และเจ้าภาพต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตี้คณะกรรมการงานกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ร่วมเป๋นเจ้าภาพภัตตาหาร 1,000 บาท เจ้าภาพน้ำปานะ 500 บาทต่อมื้อ เพื่อถวายพระสงฆ์ผู้เป๋นเนื้อนาบุญ ในโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ระหว่างวันตี้ 17 ถึงวันตี้ 25 ธันวาคม 2563 ซึ่งพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระนิสิตทุกชั้นปี จะปฏิบัติธรรม ณ อาคารหอประชุมวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ขอผละนาบุญกุศล ตี้คณะศรัทธาสาธุชน อุบาสกอุบาสิกา ผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตี้ได้ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมเป๋นเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ไทยทาน ขอหื้อทุกท่านจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุข ความสมหวังในความปรารถนาอันเป๋นมหากุศลทั้งปวง ปบปะแต่ความสุขความสมหวัง ความเจริญมั่งเจริญมี เจริญศรี เจริญชน เจริญโชค เจริญชัย นิราศตุ๊กข์ นิราศโศก นิราศโรค นิราศภัย เมื่อนึกคิดสรรพสงฆ์สิ่งใดก็ขอหื้อได้สุขสมดังความมุ่งมาดปรารถนา เหมือนกั๋นจุผู้จุคนคน บ่ดีลืม ทุกเจ๊าของวันตี้ 18 ถึงวันตี้ 25 พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระนิสิต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ทุกจั้นปี๋ จะได้เดินกุมบิณฑบาตโปรดคณะศรัทธาสาธุชนทุกเจ๊า ในโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปี๋ 2563 ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ผู้เป๋นเนื้อนาบุญ ต๋ามวันเวลาดังกล่าว ร่วมเป๋นเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธา ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตี้ งานกิจการนิสิต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อสมทบทุนการศึกษาพัฒนานิสิตของมหาวิทยาลัย ขอบุญกุศลตี้ท่านได้ทำบุญใส่บาตรหยาดปกในเจ๊าวันนี้ ได้ติดต๋ามลำตวย หื้อคณะศรัทธาสาธุชน ได้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ วิวัฒนมงคล ประสบพบเจอแต่ความสุขความสมหวัง จะก๊าจะขายจะลายจะล่อง จะต้องบ้านเตียวเมือง ก็ขอหื้อก้านกุ้งเจริญรุ่งเรืองไปโดยโภคะธนะธนัง ได้เป๋นเจ้าของเงินคำเงินล้าน ไปไหนบ่คืนบ่หวั่น บ่ได้มีเคราะห์มาปาน มาถูกมาต้อง เคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อบ่ฮู้ เคราะห์เมื่อบ่หัน เคราะห์บ่กิ๋นบ่เคี้ยว เคราะห์บ่เตียวบ่นั่ง เคราะห์บ่วัน เคราะห์บ่คืน เคราะห์ปี้ เคราะห์น้อง เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว จะส่งต๊ายปี๋เก่าต้อนฮับปี๋ใหม่ คิดสิ่งใดสุขสมดังความมุ่งมาดปรารถนาเหมือนกั๋นจุผู้จุคนคน สำหรับคณะศรัทธาตี้ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ได้ตระได้เตรียมเกียมห้างดังดาข้าวสารอาหารแห้ง ภัตตาหาร เพื่อจะได้ใส่บาตรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิต ผู้เป๋นเนื้อนาบุญของคณะศรัทธา ขณะนี้พระสงฆ์ทั้งมวลได้ออกรับบิณฑบาตโปรดคณะศรัทธาสาธุชน กึ๊ดใจ๋ได้ไล่ใจ๋เติง ได้ตระเตรียมเกียมห้างดังดา รอท่าละไว้ ขณะนี้พระสงฆ์ได้มาถึงยังชุมชนตำบลท้องถิ่นหน้าบ้านหน้าจองหอเฮือนเดือนดาวของท่านแล้ว จึงขอประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน มา ณ ตี้นี้ เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาป้อแม่ปี้น้อง พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท เสียงตี้ท่านได้ยินนี้เป๋นเสียงประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังคณะศรัทธาสาธุชนผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาป้อแม่ปี้น้องพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท เสียงตี้ท่านได้ยินนี้เป๋นเสียงประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังคณะศรัทธาสาธุชนผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขณะนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง จำนวน 30 รูป ได้ออกรับบิณฑบาตเพื่อโปรดคณะศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัท ในโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปี 2563 ของมหาวิทยาลัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิต หลังจากทำวัตรเจ๊า ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทุกเจ๊า ก็จะออกรับบิณฑบาต โปรดคณะศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัท สาธุชนคนใจบุญพุทธบริษัท ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว กึ๊ดใจ๋ได้ไล่ใจ๋เติง ได้ตระได้เตรียมเกียมห้างดังดา ข้าวสารอาหารแห้ง ภัตตาหาร เพื่อร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระนิสิต เพื่อโปรดคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ไปจ๋นเถิงวันตี้ 25 ธันวาคม 2563 สาธุชนคนใจ๋บุญ ผู้ตี้มีความประสงค์ อยากจะร่วมเป๋นเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรม และเจ้าภาพต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตี้คณะกรรมการงานกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย